โอเคนะครับทุกคนหลังจากที่ผม ได้ไปเติมขอบให้เข้มขึ้นนะก็จะเห็นว่ารูปเราเริ่มมีมิติมากขึ้นนะครับ ครับวันนี้ช่องสปาอย่างหลากหลายอันก็จะมาสอนวาดภาพดอกไม้นะที่เรา ได้ขึ้น ให้ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับได้ชมไปเมื่อกี้ เสียงวิดีโออาจจะ มีเสียงแทรกนิดนึงนะครับเพราะว่า ตอนที่อ่านตอนนี้นะฝนตกนะครับอ่ะมาดูกันเลยครับวาดภาพ ก่อนอื่นครับเราก็วาด วงกลมขึ้นมาก่อนปึ๊ดอ่ะโอเค คร่าวๆเนาะ เสร็จแล้วนะครับ วาดดอกก็คืออ่าลากขึ้นไปครับแล้วก็วนกลับมาแล้วก็ตวัดนิดนึงอ่าโอเค เสร็จแล้วก็วาดอีกข้างหนึ่งครับ อ่าพอดูคร่าวๆเนาะ แบบนี้เราก็ซ้ำ นะครับซ้ำไป อ่าโอเค อาจจะไม่สวยเท่าไหร่เนาะอ่า แล้วก็ แล้วก็ อ่าตวัดนะครับโดยจากปลายยอดลงข้างล่างปุ๊บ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 แบบนี้ ให้พอมีความคมความ smooth นิดนึงอ่าตรงนี้มัน เส้นแตกนิดนึงเนาะ อ่าแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็ตรงกลางจะเส้นยาวที่สุดแล้วก็ไล่ลงมาปุ๊บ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  อ่า โอเคนะครับ เราวาดหนึ่งฝั่งเสร็จปุ๊บ อ่ะเราก็มาวาดฝั่งตรงข้ามครับ ฝั่งตรงข้ามก็เหมือนเดิมครับลากมาฝั่งก่อนตวัดนิดนึง นะครับแล้วก็วาดมาแล้วก็ตวัดนะครับอ่าแล้วก็เติมปลายให้แหลมหน่อย อ่าถ้าตรงตรงนี้มันหนาเราก็วาดซ้ำ ตรงด้านข้างเนาะ แล้วก็ ไล่เงาครับ เส้นกลางยาวยาวที่สุดนะแล้วก็ว่าไล่ไปนะครับ ปล่อยปลายปากกาแบบ ให้มันเบานะครับตอนที่เรา โยงออกไปเนาะเสร็จแล้วก็ ตรงนี้อีกครับเหมือนเดิม เราจะได้มาแล้วครับตอนนี้เป็น เหมือนกลีบดอกไม้อยู่สองกลีบเนาะ ใครสามารถที่จะไปสร้างสรรค์เพิ่มเติมได้เอาต่อไปครับ ผมพลิกนะครับเพราะว่าผมถนัดแบบนี้เนาะพลิกอีกด้านหนึ่ง อ่าเหมือนเดิมครับตรงนี้ก็ ลากออกไปปึ๊บตวัดนิดนึง ปึ๊บตวัดนิดนึง นะครับตรงนี้เราจะได้อยู่สี่ สี่ดอกนะครับสองฝั่งเนาะไอ้สี่ สี่กลีบดอกนั่นเองดอกไม้เนาะ อ่า อีกฝั่งหนึ่งครับ ผมก็วาดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆสามารถที่จะเอาไปต่อยอด ได้เลย นะหรือใครมี คำแนะนำเพิ่มเติมก็ รับฟังคำแนะนำได้ครับ อ่าฝั่งนี้ก็เหมือนเดิม ครับดอกมาปุ๊บอ่าวาดมาสองฝั่ง ปุ๊บ อ่าโอเค อาจจะไม่เท่ากันเนาะ เหมือนเดิมครับตรงกลางยาวสุด ไล่มาข้างครับ ปล่อยน้ำหนักตรงปลายนะครับที่เรา มันจะได้มีความมิติ มีความมีมิตินะ อ่าตอนนี้เราได้มาแล้วสี่ สี่อันครับโอ้เวลาก็เยอะเหมือนกันเนาะสามนาทีกว่าๆต่อไปครับเราจะเอาฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ กับฝั่งนี้เนาะ เราก็วาดเหมือนเดิม แต่อาจจะเล็กลงมานิดนึงนะครับ อ่าเหมือนเดิมปึ๊บ เหมือนเดิมนะครับ อ่าให้ปลายมันแหลมหน่อยปึ๊บโอเค อ่าไม่ตรงครับให้ตรงหน่อยเนาะ อ่าเหมือนเดิมครับไล่ไล่มาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้อีกนะครับตรงโคนกลีบ ให้มีมิติเดี๋ยวจะได้มี ความสวยงามเกิดขึ้นนั่นเอง ตรงข้ามครับฝั่งตรงข้าม มีปลายหน่อยปึ๊บโอเค นี้สามารถที่จะ เอาไปฝึกนะครับสมาธิของเด็กๆอ่า คุณลูกคุณหลานน้องๆหนูๆที่บ้านได้ ให้เขาฝึกวาดนะครับแล้วก็ดีกว่าให้เขา เล่นเกมเนาะจัดแบบเป็นแข่งก็ได้ เดี๋ยวลูกวาดแข่งกับพ่อดีไหมใครจะสวยกว่ากันนะครับ แล้วเราก็ให้เด็กชนะไปเนาะ ว่าเป็นการเสริมแรงเขา โอเค อ่าทีนี้เราได้มาทั้งหมด อยู่ แปดกลีบดอกแล้วครับ แล้วเราก็จะมีพื้นที่ว่างตรงนี้ตรงนี้เนาะตรงนี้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 อ่าโอเค อ่าส่วนบริเวณแถวนี้เนี่ยนะครับเราก็จะวาดเพิ่มเติมเข้าไปแล้วก็กลีบดอกก็ ให้เล็กกว่าเดิม อ่าเพื่อที่เราจะโชว์กลีบดอกใหญ่ทั้งสี่ ด้านหน้านะครับแล้วก็จะมีความสวยมากขึ้นแล้วก็พลิก ตามที่เราถนัดนะครับพลิกกระดาษปรับมุมปรับต่างๆอาจจะยาวนิดนึงนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆช่วย กดติดตามกดกระดิ่งนะครับให้กับช่องด้วย นะเพราะเพราะผมเพิ่งหัดทำช่องใหม่ขอ กำลังใจจากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากให้ทำอะไรนะครับลองคอมเมนต์ไว้ที่ ใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าผม ทำได้นะก็จะเอามาทำให้ดูนะครับ ถ้าเป็นดินสอจะสวยกว่านี้นะครับถ้าใช้ดินสอ นะเพราะว่า เราสามารถ ปรับเงานะครับ ปรับส่วนต่างๆได้เลยนะครับ โอเคครับใกล้จะเสร็จแล้วครับ โอเค เหลืออีกสองช่องตรงนี้นะครับ ดอกก็ดอกไม้เราก็เป็นดอกที่เริ่มมีมิติมากยิ่งขึ้น อ่าหากเทคนิคตรงไหนไม่ถูกใจหรือขัดใจใครนะครับ ก็ พี่ๆเพื่อนๆสามารถที่จะแนะนำนะครับ ให้ผมทำตามได้เลยนะครับ อ่านี่เป็นการใช้ปากกาวาดเนาะ ปากกาก็ถ้าเรา ผิดนะ หรือว่าวาดเส้นตรงไหนไม่สวยก็คือ ไม่สามารถลบได้นะครับ แนะนำถ้าฝึกใหม่ๆใช้ดินสอก็ได้นะครับ เพื่อ อ่า เราผิดตรงไหนสามารถลบได้ อ้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ คร่าวๆนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะ อ่า อันนี้จะเป็น วาดภาพดอกไม้นะ ใครที่ อยากสร้างสรรค์เพิ่มเติมก็สามารถไปเติมนะครับ บริเวณส่วน ด้านนอกอีกได้เนาะ ครับเดี๋ยวผม จะลอง เพิ่ม เงานะครับ ไปซ้ำดูนะครับ เดี๋ยวผม จะตัด มาให้ดูตอนท้ายคลิปเลยเนาะ ตอนใกล้จบนะครับ โอเคนะครับทุกคนหลังจากที่ผม ได้ไปเติมขอบให้เข้มขึ้นนะ ก็จะเห็นว่ารูปเราเริ่มมีมิติมากขึ้นนะครับ ก็ เอาไปฝึกวาดกันได้ โดย เป็นการฝึกสมาธินะลูกหลาน หรือว่า อยากให้ ลูกๆหลานๆของคุณห่างจากมือถือบ้าง ก็ช่วงนี้ก็สามารถฝึกได้ ทำเป็น challenge ก็ได้แข่งกัน เดี๋ยวให้รางวัลมีขนมมีอะไรนะ แข่งกันวาดแบบนี้ก็ได้นะครับ